บารมีที่พระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญในพระชาติที่ห้านี้ เรียกว่าปัญญาบารมี ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ ผู้มีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ ใช้ทรัพย์ด้วยสติ และรักษาไว้ได้ด้วยปัญญา หากชื่นชอบเรื่องราวที่นำเสนอนี้ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นสะพานบุญต่อไป ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มากมายพลังบุญ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ